สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของการปิดเทอม
เด็กตอนนี้ก็ยังกินข้าวอยู่
วันนี้วันที่เจ็ดเช้าวันที่เจ็ดนี่วันนี้จะป๊าป๊าจะให้ดูเมนูที่บ้านยาย อันนี้คือไข่ลวกเรากำลังกินไข่ลวกกับปลาทูทอด ซุปขาหมู แกงส้มของแท้ นี่เพื่อนๆและสิ่งที่สุดยอดของนี้ก็คือ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ปักใต้สุดๆเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปทำกันครับเพื่อนๆขออนุญาตกินข้าวก่อน เออ อ้าวเบบี
ทำไม
ทำไมเปียกอ่ะ
เล่นน้ำมา
เดี๋ยวเบบีโดนแม่ตีแน่
ก็มีเนอะ
เบบี เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแม่ตีแน่ นี่ อันนี้รถรถกับข้าวเพื่อนๆ เอาอันนี้เอาอันนี้
ไม่รู้นับกันนับกัน
เอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วย
อ๋อนี่กันเนี่ยคือเดี๋ยวตั้งไปเอาตั้ง
นั่น
เรามึงนับเลย
นั่น
เอ้ย
นี่นี่นี่ ไอเบียร์เคยกินอันนี้เปล่า
ไม่เคย
อันนี้เอาเอาทำไข่เจียวอร่อยนะอันเนี้ย
ไม่ได้
มันคือกุ้งอะไรนะ
ยี่ห้าบาท
เขาเรียกกุ้งอะไรนั้น
กุ้งเค็ม
กุ้งเค็มเหรอไม่รู้อะกุ้งอะไรไม่รู้ชอบกิน นี่ครับเพื่อนๆนี่ รถรถพุ่มพวง บ้านยายของกินเยอะแยะ แต่ว่าแต่แต่ว่าคนเนี้ย คนเนี้ยเดี๋ยวแม่เห็นโดนแน่ ไปไปหาแม่เลยลาง ไปหาแม่เลย ไปหาแม่เลย โดนแน่แล้วนั้น นี่ครับเพื่อนๆแต่งตัวน่ารักดีๆ ว่าจะพาไปเที่ยว เผลอแป๊บเดียวก็มาเป็นเด็กโอ่งเหมือนเมื่อวาน นี่ ไอ้บี ให้เวลาเล่นอีกแค่สิบห้านาทีนะ นี่ถ้าเบบีขออนุญาตป้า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 จะเอาฝาว่ายน้ำอ่ะ มาสูบลมแล้วก็ใส่น้ำให้เล่นดีๆน่ะพอเล่นโอ่งเนี่ยก็ไม่ต้องเล่นแล้วฝาว่ายน้ำ หันหน้ามานี่เร็ว หันไหนแง่แห่แง่แห่ดูดิ
อยากเล่นอ่ะ
เล่นแล้วนั่นไง
อยากเล่นอันนู้น
เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ค่อยเล่น จะได้ให้เพื่อนเล่นด้วยไงอันอย่างอันอย่างเงี้ยเธอเล่นเล่นได้คนเดียวอ่ะ นะ เอาเข้าไปเบบีมีเวลาสิบห้านาทีนะโอเคไหม เบบีอ่ะบอกบอกเพื่อนๆก่อนว่าโอเค
โอเค
โอเคโอเค นี่ครับ เมื่อกี้มีเหตุการณ์ระทึก หมาเห่า ตะกรวดบนต้นปาล์มแล้ว นายจ้อยก็เลยจะมาดูแล้ว น้องละลันก็มาด้วยครับโอ้โห นึกว่าป๊าป๊าจะได้เก็บเก็บภาพ การล่าตะกรวดของนายจ้อยซะอีก แหม เอาละครับเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ย ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง ลันลันกับแม่ นี่ฮะ แล้วก็น้าจ้อย น้าจ้อยนี่เป็นน้องชายของแม่นะ วันนี้ป้าป้ากับ ทีมงานของเราจะพากันไป วางเบ็ดในสวนซึ่งในสวนเราอะมีอ่างเก็บน้ำนะครับมันมีปลาธรรมชาติอยู่นะ จากที่เรา ไป ปักเบ็ดที่บ้านจินตะเพื่อนป้าป้าเพื่อนลันลัน แล้วเราไม่ได้ปลานะวันนี้เราจะมาแก้แค้นที่สวนของยายกันนะครับนี่เพื่อนดูบรรยากาศ บรรยากาศสวนปาล์มของแท้เพื่อนๆดูดิ นี่ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปถึงที่หมายแล้วป้าป้าจะถ่ายอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆเบบีไปไหนเนี่ย
มันใกล้เราเลยเดินไป
ไปตกปลาเหรอ เบบีหันมาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยดิ
บ๊ายบาย
วันนี้เราจะได้ปลาป่ะ
ได้แน่นอน
ได้กี่ตัว
หนึ่งร้อยเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งร้อยคือหนึ่งศูนย์ศูนย์ตัว โอเค เอาสักตัวเดียวป้าป้าว่าก็เทพแล้วนะ ไป เรามาถึง อ่าง เก็บน้ำที่เราจะจัดการ เจ้าปลาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ระหว่างเดินไปป้าป้าเจอลูกปาล์มเพื่อนๆนี่ ลูกปาล์มเพื่อนๆลูกปาล์มที่แก่แล้วเพื่อนๆนี่
เนี่ยลูกปลา
นี่
เนี่ยลูกปลา
เขาจะเอาอันนี้แหละ ไปบีบน้ำมันออกมาแล้วก็มาทำเป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มที่เราใช้ทอดไข่กินเพื่อนๆและนี่คือต้นของมันเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆมาถึงสถานที่แล้ว น้ำแห้งด้วยเพื่อนๆแล้วก็ วันนี้จะเป็นการทดลองเฉยๆเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยว อีกสองสามวันเราจะไปงมหอยในที่เขื่อนกันเพื่อนๆนี่อันนี้คือ อันนี้คือสวนของยายนะส่วนอีกส่วนหนึ่งของยายนี่ นี่ครับเพื่อนๆ เอาละไปจัดการกัน
น้องอลัน ไปเชียร์ป๊าป๊า ไปให้กำลังใจป๊าป๊าตกปลาในบ่อยาย นี่สวนของยาย นี่ นะคะน้องๆ มีชมพู่ด้วย ยายปลูกไว้ กำลังโต ยายปลูกไว้ในสวน โอ้มีดอกเยอะมากเลย นี่ป้าหย่อนแบตลงไปแล้ว <laughs> อุ้ยลูกปลาตัวเล็กอุ้ยลูกปลาเยอะจริงด้วยอ่ะ โอ้เพื่อนๆดูลูกปลาเยอะมาก ใครไม่รู้ แอบมาวางเบ็ดมาปักเบ็ดในสวนเรานะ นี่นะฮะ มีทุเรียนด้วยนะคะทุเรียน สวนทุเรียน ขอบบ่อเรามี ต้นมะพร้าว ชมพู่ หมาก
ลาวสีลาว
หมาก อันนี้ต้นขนุนนะคะต้นขนุน โอ้ย
แม่ค่ะแม่โทรหาใครคะ
ฮะ แม่พามาต้นชมต้นขนุน โอ้ลูกใหญ่แล้ว นี่ยายห่อไว้อยู่ข้างใน ไม่ให้แมงเจาะ มาดู สวนทุเรียนด้วย นี่ทุเรียน นี่ โอ้ยมีดอกแล้ว กำลังมีลูกเลยค่ะ สวนทุเรียนสวนทุเรียน นี่นะคะ ป๊าป๊ากับน้องอลันกำลังรอลุ้นปลากันอยู่ จะได้ไหมนะ จะได้หรือเปล่า ป๊าป๊าลุ้น ไม่ตกปลาอันไหนคะ ไม่รู้ใครเอาเอามาแอบ แอบตกในสวนบีไง ลูกถามเลยนะคะปลาเราได้ปลายัง โอ้จะได้ไหมเนี่ย อ๋อ อะไรนะ มะม่วง มะม่วงเบา ของเบบี ของน้องละลาน นี่ใครปลูกไว้อ่ะน้าจ้อยปลูกไว้เหรอ เนี่ย มีลูกด้วยออกลูกแล้ว ต้นยังเล็กอยู่เลย ไม่รู้ใครเอาเบ็ดมาปักในสวนเรา ป๊าป๊ากำลังจะกู้ของเขาแล้วก็จะเอาเหยื่อของเราใส่ลงไปนะคะ แล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าเรามาดูกัน ว่าป๊าป๊าจะได้ปลาไหม น้องรันเชียร์ป๊าป๊าไหมคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ปลาไหมแต่ลูกปลาเยอะมากมันกำลังเล่นน้ำอยู่
นู่นไงนู่นไงนู่นไง
มีลูกก็ต้องมีแม่
ใช่ มีลูกก็ต้องมีแม่ พรุ่งนี้นะคะ เราจะลุ้นกัน ป๊าป๊าจะมากู้ตอนเช้าว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า น้องรันรันว่าจะได้ปลาไหมคะพรุ่งนี้ สองตัว
ให้รีวิวไข่ลวกหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือไข่ลวกนะคะ วันนี้เราจะมากินไข่ลวกค่ะ
เพื่อ เพิ่มพลัง
เพื่อจะได้
เพิ่มพลังใช่ไหม
ใช่
เพราะเดี๋ยวเราจะไปดูผลงานการปักเบ็ดเมื่อวานใช่ไหม ต้องเพิ่มพลังอ่ะ เอากินเองเลยนะ อืม ดีลิเชียสป่ะ น้องรันรันมาเจอไข่จิ๋ว ไข่จิ๋วมันคือไข่อะไรลูก
ไก่จิ้งจก
ไข่ไหม
คือใจได้
อีแล้วรังอ่ะไงรังนะ มีชิคเก้นมาไข่ในนี้ใช่ไหม เออไม่ต้องเอามาลูกไม่ต้องเอามาต่อป้าเห็นแล้ว นี่ชิคเก้นมันมาไข่ตอนแรกมันมีแค่สามใบใช่ไหม
ไปสิงโตโกหก
ว่า
แต่กินสิงโตนี่ไงไข่อีกฟองหนึ่งสิงโต
ในนี่เหรอ
อือฮึ
มีเหรอเนี่ย
แล้วแล้วจากนั้นเราก็เปิด จากนั้นนะเพื่อนก็แบบว่าสิงโตไหนไม่เห็นมีอะไรสิงโตโกหก
เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะวี
อือฮึ
ว่า มันจะฟักเป็นลูกไก่วันไหนเนาะ
ไม่มีเครื่องปรุง
ไม่ต้องก็ได้มันเพราะไก่มันกกไข่ไง นี่ไข่จิ้งจกอันนี้ก็รอดูว่ามันจะฟักตอนไหนใช่ปะ ไปไปกินน้ำส้มมาเถอะ ฮึ อ่ะ
เหมือนมันเป็นเพื่อนเบบี
อะไรแวบๆอาจารย์ตัวเองนี่ครับ
เหมือนเหมือนจะเป็น
ป๊าป๊าก็กินไข่ลวกเหมือนกันนี่ น้องละลันกับป๊าป๊ากินไข่ลวกเพื่อเพิ่มพลังในการ ไปปฏิบัติภารกิจใช่ไหมอือหือเป็นไงเป็นไง ตัวสูงเลย เป็นไง กินไข่ลวกแล้วพลังมาทันที นี่ครับวันนี้ ป๊าป๊าจะได้กิน แกงปลาฝากนี่เพื่อนเคยกินแกงปลาฝากไหม นี่ ยายของน้องนรันจะทำแกงปลาฝากให้ให้ป๊าป๊ากินนี้นี่อร่อยอีกแล้ว นี่ครับบรรยากาศ โอ้ตอนเช้านี่เย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลย พอตอนบ่ายนี่โอ้โห นึกว่าอยู่อูกันดา เพื่อนๆฝนยางฝนยาง เอาละครับได้เวลาแล้วครับน้องๆ ตอนนี้เราจะไป ดูเบ็ดของเราเมื่อวานว่าผลงานเราเป็นยังไง นี่บ้านล้างที่ลาลันมาจับแมงช้างเพื่อนๆนี่ เอาละครับ เราเดินทางมาถึง บ่อน้ำของเราแล้วนะฮะนี่ เราน่าจะต้องกินกลับไปกินแกงของยายเหมือนเดิม อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีสุขเลย นะครับ อันนี้ก็ใช่นะฮะเออหมด หมด ตกใจหมดเลย อันนี้เหมือนจะหนัก ไม่ใช่หนักปลานะหนักไม้นะ เห็นป่ะไม่กัดด้วยซ้ำอ่ะ แปลกมาก ไม่แปลกหรอก เราก็ชินสถานการณ์อย่างนี้อยู่แล้ว สรุปว่า ปลาทู ไส้ปลาทูที่เราเอามา ไม่ได้ผลนะฮะหรือไม่ก็ไม่มีปลานะฮะ เบบี เราไม่ได้ผลงานอะ แต่ว่าแต่ว่า เดี๋ยวเราจะแก้แค้นใช่ไหม ใช่ไหมบี เดี๋ยวเราไปแก้แค้นที่
ใช่หรือเปล่า
ที่บ้านแม่มดดีกว่า
อี
ที่บ้านที่บ้านแม่มดยังไงก็เสร็จป๊าป๊าแน่ นี่ครับเพื่อน
อ๋อแล้วตรงนั้นอ่ะอ๋อนั่น
เงียบสงบดีมากเลยเพื่อนๆสรุปว่าวันนี้ทริป Day เจ็ดของเรา โตโตนะฮะ นี่โตโตก็คือไม่ได้ fail นะฮะเพื่อนๆ
วีบอกป๊าป๊าดิว่าเราได้ปลาไหม
อ่ะ เบบีเบบี เบบีมาปิดคลิปหน่อย อ่ะเบบีฮะ
อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบุยบุย
เอ้บุยบุยเพื่อนๆ